สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสตเจ้า วันอาทิตย์คิดถึงพระสัปดาห์ที่ห้า เทศกาลธรรมดา พระเยซูเจ้าตรัสกับเปโตรว่า จงแล่นเรือออกไปที่ลึกและหย่อนอวนลงจับปลาเถิด ซีโมนทูลตอบว่า พระอาจารย์ พวกเราทำงานหนักมาหลายคืนแล้ว จับปลาไม่ได้เลย แต่เมื่อพระองค์มีพระดำรัส ข้าพเจ้าก็จะลงอวน คุณพ่อสังฆมณฑลท่านหนึ่งได้แล่นเรือออกไปตามป่าตามเขาที่พระเยซูเจ้าทรงบอก ในท่ามกลางความห่างไกลจากความเจริญ คุณพ่อได้เริ่มด้วยต้นทุนที่เล็กน้อย ออกไปเยี่ยมชาวบ้าน พูดคุย และใช้ชีวิตท่ามกลางความเสี่ยงในชีวิตของคุณพ่อ หมู่บ้านที่คุณพ่อได้บุกเบิกเป็นคนต่างศาสนา ช่วงแรกๆไม่มีใครรู้จักคุณพ่อเลยแม้แต่คนเดียว และยิ่งไปกว่านั้น ชาวบ้านและแวดนั้นคิดว่าคุณพ่อเป็นนักศึกและเป็นผู้ค้ายา ไม่มีใครสักคนที่จะมาทักทายคุณพ่อ และคุณพ่อแต่งตัวธรรมดาธรรมดา แถมไว้หนวดเครา จึงทำให้เกิดข้อสงสัยในตัวคุณพ่อท่านนั้น คุณพ่อไม่ได้รับการต้อนรับจากชาวบ้าน โดนขับไล่ โดนใส่ร้ายต่างๆนานา และยิ่งไปกว่านั้น เจ้าหน้าที่ภาครัฐจะทำการสอบสวนคุณพ่อเป็นเวลาหลายเดือน อาศัยความช่วยเหลือจากพระเจ้า แม้จะโดนใส่ร้าย โดนด่า แต่คุณพ่อก็ไม่คิดที่จะยอมแพ้เลย แล้วอัศจรรย์เกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อย หลังจากที่ชาวบ้านได้เห็นแบบอย่าง การทำงานของคุณพ่อ พวกเขาก็ค่อยๆทยอยกลับใจทีละคน ทีละครอบครัว จนกลายเป็นคริสตชนที่มีความเชื่อ เพราะความรักของพระเยซูเจ้า ซึ่งอยู่ในลำเรือเดียวกับคุณพ่อ ทำให้มีปลาติดแหขึ้นมามากมาย จุดเริ่มต้นอาจดูเป็นไปไม่ได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอ เมื่อมีความเชื่อและความวางใจในพระองค์ วันนี้พระเยซูเจ้าทรงท้าทายชาวประมงที่มีความชำนาญในด้านการจับปลา มีประสบการณ์ในการทำงานหาปลา ทำงานมาตลอดทั้งคืน ไม่ได้ปลาเลย เปโตรกำลังซักอวน กำลังเลิกงานอยู่แล้ว แต่ขณะที่พระเยซูเจ้าเดินมาถึง แล้วสั่งให้เปโตรถอยเรือออกไปในที่ลึก และลงอวนจับปลาอีกครั้งหนึ่ง เปโตรทูลตอบพระองค์ว่า พวกเราทำงานหนักมาทั้งคืนแล้ว จับปลาไม่ได้เลย แต่เมื่อพระองค์ตรัสสั่ง ข้าพเจ้าก็จะลงอวนจับปลา พี่น้องครับ ชีวิตของเราคริสตชนถูกท้าทายจากพระองค์เสมอ ให้เรานั้นกล้าที่จะถอยเรือออกไปใหม่ แม้จะไม่มีใครเข้าใจก็ตาม แต่หากเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า ทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับพระองค์ หลายครั้งที่เราต้องพบเจอปัญหาต่างๆในชีวิต เราอาจจะพูดอย่างเปโตรว่า พอแล้ว ไม่เอาแล้ว ค่อยว่ากันใหม่ สิ่งที่เราตั้งใจทำอย่างเต็มที่ พยายามคืนดีกับพี่น้องคนนี้ แต่ไม่มีประโยชน์ พอดีกว่า เขายิ่งทำร้ายเราทุกๆวัน ประสบการณ์ที่แสนเจ็บปวดบอกผมว่า พอแล้ว แม้จะต้องพบเจอกับความผิดหวังหรือความเจ็บปวดมากมายในชีวิต แต่นี่แหละคือการแล่นเรือออกไปที่ลึกที่พระเยซูเจ้าทรงท้าทายเรา ลองใจเราว่าเมื่อเราเจออุปสรรคต่างๆในชีวิต เรายังคงมีความเชื่ออยู่ไหม พี่น้องครับ พระเยซูเจ้าเป็นใครสำหรับเรา วันนี้พระองค์มาสั่งให้เราทำบางสิ่งที่พระองค์ต้องการจากเราแต่ละคน แบบอย่างชาวประมงที่ชำนาญการอย่างนักบุญเปโตร เมื่อท่านน้อมรับเชื่อฟังพระองค์ ท่านได้รับคำตอบที่สำคัญคือ เมื่อท่านทิ้งความคิดของตนเอง และเชื่อฟังสิ่งที่พระเยซูเจ้าตรัส ท่านสามารถจับปลาได้มากมาย ตามที่พระองค์ประทานให้กับเขา ข้อคิดจากพระวรสารวันนี้ หากเราต้องการจะสัมผัสความรักของพระเจ้า และอัศจรรย์ในชีวิตของเราเช่นเดียวกับนบุญเปโตรบ้าง สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือ ดวงตาที่มองเห็น จิตใจที่เพียรพยายาม ถ้าพระองค์สั่ง ผมก็จะทำตาม จิตใจที่ไม่สิ้นหวัง สถานการณ์ของซีโมนเลวร้ายถึงขนาดสิ้นหวัง แต่จิตใจของท่านหาได้สิ้นหวังตามไปด้วย ท่านกล่าวว่า แต่พระองค์สั่งผมก็จะทำตาม บ่อยครั้งในชีวิตเรา รอให้โอกาสเอื้ออำนวย รอให้สถานการณ์ทุกด้านพร้อม จึงจะลงมือทำสิ่งที่ตั้งใจไว้เช่น กลับใจ เข้าวัด ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ถ้าเรารอให้ทุกอย่างพร้อม ชีวิตนี้คงไม่มีโอกาสเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง ดังนั้นเราต้องลงมือ ทันทีที่พระองค์ทรงสั่ง แม้ในสิ่งที่เราคิดว่าเป็นไปไม่ได้ หรือสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยก็ตาม แต่จงมีความเชื่อเหมือนนบุญเปโตร ฟังสิ่งที่พระเยซูเจ้าตรัสแก่เราทุกๆวัน ผ่านทางพระวาจาที่พระองค์ตรัสแก่เรา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับ
พี่น้องสามารถติดตามการแบ่งปันพระวาจาวันอาทิตย์จากบราเดอร์สามเณรใหญ่ชั้นเทววิทยาได้ในรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระทุกวันเสาร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง Facebook และ YouTube บ้านเณรใหญ่แสงธรรมรวมถึงพันธมิตรอีกหลากหลายช่องทางด้วยครับ